สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้มีขนมอร่อยมาฝากอีกแล้วค่ะ ขนมของเรานี้เขาเรียกว่าขนมมันเทศ ขนมมันเทศนี่ทำออกมาแล้วมันอร่อยนุ่มหนึบมากเลยนะคะ ไม่ใช่ไข่นกกระทานะคะ แต่มันอร่อยกว่านกกระทาค่ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันทอดด้วย วิธีการทำมาดูกันเลยนะคะ
เตรียมมันเทศมาสามหัวนะคะ ถ้าเกิดชั่งก็สี่ร้อยกรัมค่ะมันเทศ หลังจากนั้นเราก็ปอกเปลือกมันเทศนะคะ ปอกเปลือกให้สะอาดเลยค่ะ หลังจากปอกเปลือกเสร็จแล้วเราก็หั่นนะคะ หั่นมันเทศเป็นแว่นๆ แว่นไม่ต้องหนานะคะ เสร็จแล้วนำมันที่เราหั่นเมื่อสักครู่นี้มาต้มค่ะ บางคนก็เอาไปนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่บางคนก็เอามาต้ม แล้วแต่สะดวกค่ะ พอหลังจากต้มมันสุกแล้วนะคะ เอาขึ้นจากน้ำใส่กระมังค่ะ หลังจากนั้นเราก็บดนะคะ บดมันให้ละเอียดเลย ใช้ช้อนส้อมยีๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะเราต้มจนมันสุกเปื่อยแล้ว ตอนนี้เราก็บดมันนะคะ บดมัน ที่สุกละเอียดดีแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนผสมต่อไปน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่เตรียมมาสี่สิบกรัม แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตาชั่งนะคะ ใครไม่มีตาชั่งก็ใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวงนะคะ สี่ช้อน แบบนี้นะคะ สี่ช้อน พูดถึงน้ำตาล ถ้าใครชอบหวานมากก็สามารถ เพิ่มได้ แต่นี้เราไม่ชอบหวานมากนะคะ ชอบหวานพอดีพอดี เกลือป่น เกลือป่นอีกครึ่งช้อนชานะคะ เกลือป่น เราจะคนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันรอบแรกก่อนนะคะ น้ำตาลเกลือคนให้เข้ากันก่อนค่ะ ส่วนผสมต่อไปแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวนี่เตรียมมาทั้งหมดนะคะสี่สิบกรัม แต่ถ้าเกิดใช้ช้อนกินข้าวนี้ตวงก็ห้าช้อนนะคะ แป้งข้าวเหนียว ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดนี่ยี่สิบกรัม แต่ถ้าเกิดว่าใช้ช้อนกินข้าวแบบไม่ตวงก็สามช้อนนะคะ แป้งข้าวโพด แล้วก็คนส่วนผสมนี้ให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมต่อไปนมหรือกะทินะคะ ใช้กะทิก็ได้ใช้นมก็ได้นะคะ แต่พอดีเราใช้นมนะคะ นมนี่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แต่ถ้าเกิดไม่มีไม่มีตาชั่งใช้ช้อนเป็นไม่ตวง ตวงทั้งหมดสิบห้าช้อนนะคะ ใส่นมลงไปค่ะ ใส่ลงไปหมดเลย หลังจากใส่นมลงไปแล้วเราจะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราคนส่วนผสมทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะคะให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสมสุดท้ายนะคะเนยละลายถ้าใครไม่มีเนยก็ให้ใช้น้ำมันพืชแทนนะคะเนยละลายนี่ใส่ลงไปอ่ายี่สิบกรัมนะคะถ้ากินช้อนกินข้าวตัวแบบนี้ก็สองช้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมเนยนะคะให้เข้ากันกับส่วนผสมอีกครั้งหนึ่ง เนยนะคะเนยกับน้ำมันจะต่างกันตรงที่ว่าเนยก็จะมีกลิ่นหอมของเนยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะมันก็จะหอมเนยแต่ถ้าเกิดเป็นน้ำมันพืชนะคะมันก็จะหอมเป็นกลิ่นน้ำมันพืชมันก็จะหักต่างกันตรงนี้นะคะแต่คุณสมบัติในการทำขนมอ่ามันเป็นไขมันที่ใช้ทดแทนกันได้นะคะต่างกันตรงที่ความหอมค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ นำกระทะมานะคะกระทะแบบไหนก็ได้จะเป็นกระทะเทฟลอนก็ได้อ่ากระทะธรรมดาก็ได้เอาส่วนผสมนี้ใส่กระทะลงไปค่ะ นำมาตั้งไฟใช้ไฟอ่อนๆแบบนี้นะคะ เวลาตั้งไฟเสร็จแล้วต้องคอยคอยกวนตลอดนะคะอย่าทิ้งค่ะถ้าถ้าเราไม่กวนทิ้งไว้เฉยๆมันจะไหม้ก้นได้นะคะ พอขนมเราเริ่มสุกเริ่มร้อนนะคะมันก็จะร่อนนะคะร่อนจากกระทะแบบนี้ค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ พอขนมเราสุกร่อนทั้งกระทะดีอย่างนี้เสร็จแล้วยังยังไม่ได้นะคะกลัวแป้งยังไม่ค่อยสุกดีนะคะคนต่อไปอีกห้านาทีค่ะ คนต่อไปอีกห้านาทีนะคะว่ากันขนมไม่ให้ขนมมันดิบเพราะว่าแป้งเรามีแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวโพดกันแป้งไม่สุกนะคะคนต่อไปค่ะ คนต่อไปอีกห้านาทีนะคะ พอเรากวนมาจนครบห้านาทีแล้วหลังจากที่มันร่อนแบบนี้แล้วพอเรากวนมาจนครบห้านาทีขนมเราสุกดีแบบนี้แล้วใช้ได้นะคะปิดไฟเลยค่ะ หลังจากนั้นเอาออกจากกระทะนะคะใส่ถาดทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ตอนนี้ขนมเราก็ทิ้งไว้จนเย็นแล้วนะคะ ต่อไปเตรียมเกล็ดมะพร้าวเกล็ดมะพร้าวอบแห้งถ้าใครไม่มีเกล็ดมะพร้าวอบแห้งนะคะก็ให้ใช้มะพร้าวขูดธรรมดานะคะสามารถใช้ด้วยกันได้ค่ะ เกล็ดมะพร้าวอบแห้งมันจะสะดวกนะคะแต่ถ้าไม่มีก็มะพร้าวขูดขาวธรรมดาบางคนสงสัยว่าเกล็ดมะพร้าวอบแห้งซื้อได้ที่ไหนหาซื้อได้ตาม Shopee ตาม Lazada นะคะ ขนมของเรานะคะเราจับมานวดนวดนิดนึงค่ะ อ่านวดนวดนิดนึง นวดนวดที่เนื้อเนียนๆนะคะนวดนวดนิดนึงค่ะ อันนี้ขนมเราไม่ร้อนแล้วนะคะ เย็นแล้ว พอนวดขนมให้เนื้อมันเนียนๆแบบนี้ จับขนมมาเป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ นะคะ เป็นก้อนๆแบบนี้ เสร็จแล้วปั้นค่ะ ขนมเราจะไม่ติดมือนะคะ เพราะมันจะเป็นมัน เพราะเราใส่เนยลงไป ปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ แต่แล้วเอามาคลุกกับเกล็ดมะพร้าว คลุกกับเกล็ดมะพร้าวแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ขนมประมาณนี้นะคะ วางไว้ค่ะ ที่เหลือก็เหมือนเดิม บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมทำขนมไม่ใส่ถุงมือ บางครั้งการทำขนมนะคะ บางทีใส่ถุงมือมันก็ไม่ถนัด มันไม่สะดวกนะคะ พอขนมเราปั้นเสร็จหมดแล้วนะคะนำมาจัดใส่จานค่ะ นำมาจัดใส่จานเรียงสวยๆเลยนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ นุ่มนิ่มมากเลยนะคะ
หลังจากดูคลิปนี้แล้วใครมีมันเทศเอามาทำขนมแบบนี้ทานเลยนะคะ จะเป็นมันเทศแบบไหนก็ได้ มันเทศม่วงก็ได้ มันเทศสีขาวก็ได้ หรือมันเทศสีส้มก็ได้ มันหวานก็ได้ ได้หมดเลยค่ะ เอามาทำตามสูตรเราเลยนะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้ เมนูนี้ดีมากๆเลยนุ่มนะคะ ทำกี่ครั้งกี่ครั้งก็หมดค่ะ เด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบ ทานแล้วมีประโยชน์มากนะคะ ไม่มีไขมันนะคะ ไขมันเรามีน้อยมากเลย ไม่ต้องทอดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องนำไปนึ่งนะคะ ดีมากๆค่ะ